ก็เม่นอยู่ว่าอยากให้ไปเยี่ยมสบายแหน่เด้อเพิ่นว่า
บ่อยากไปดุหลายพี่น้องเอ้ยไปหาน้องดูว่าน้องอยากออกมา
จมยังออกแล้วเนาะผมไปแล้วเนาะ
อืมปะปัดหาไผตนปะให้น้องแบบว่าให้เจอความลำบากแน่นะแบบ
แม่นแม่น
อยู่นะหาก็อาจอาจสิกินก็บ่อิ่มก็อย่าแบบนี้ให้น้องมีความอดทนให้น้องเรียนรู้ไป เพื่อออกมาน้องจะสิ
เป็นคนใหม่เนาะ
บ่อยากเออ จะสิบ่อยากเฮ็ดคือเก่าหั้นนะจะสิเปลี่ยนใหม่
อ้าวเป็นเลยเนาะเจ้าเฮ็ดเนาะ <laughs> อันหนึ่งจักพันเลยนี่
เท่าใดก็อย่านะ
ว่าเด้อห้าสิบ
ใช้พามันบัดนี้
จังว่า <laughs> ผาบ่มีเนาะโอ้ยข้อยอยากหัวเด้ <laughs> ไม่ใช่ละผามันนี่แหละข้อยนี่แหละข้อยจังบ่อยากซื้อจังว่าโอ้ย
หาบ่
อย่าแม่นทุกข์แม่นยากพี่น้องเอ้ยบาดนี่เข้าเซเว่นนี่แหละข้อยจังบ่อยากซื้อจังว่าใช่ละผาอันบาดนี่ฮะ
ไปอยู่นำเขาเจ้า
โอ้ยแม่นบ่มานเด้บาดนี่ยามแลงๆสบายดีพี่น้องยามแลงๆเด้
สวัสดีพี่น้อง ตอน ยามแลงๆมื้อนี้ก็สิพาบ่าวน้อยไปเติมแก๊สพี่น้องเอ้ย
อ จาก
แก๊สอันเฮ็ดอาหารนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอันจากซื้อมาตั้งแต่คริสต์มาสวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ
แต่ปีใหม่เนาะ
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนปลายนี่แหละปลายนิดๆนี่แหละเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซื้อมาใหม่ก็บ่เคยใช้มันละม่วนติเนาะพี่น้องแกงต้ม
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เห็น
แกงต้มอิหยังก็เปิดแท็บจวดจวดเนาะ
บ่ได้เห็นทักทายกันหลายมื้อช่วงนี้ก็ค่าเวียกค่างานเฮ็ดลูกติ่งให้ลูกค้าอยู่ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยก็เลยยังบ่ได้ไปถ่ายคลิปเลยเนาะเท่าแหละ
แม่นยากอยู่พี่น้องเอ้ยลูกติ่งก็ลูกค้าจ่อคิวกันอยู่ตอนนี้แต่ว่าบ่น้อยอ่าเอื้อยจูลี่เพิ่นสั่งมาเนาะ
เฮือนปะเฮือน
ร้อยลูกเนาะ
แม่นครับเฮือนปลาแตวเนาะ
ร้อย เออแม่นให้เพิ่นสิใส่เฮือนป้าแต๋วร้อยสิบลูกพี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆที่เพิ่นมาอุดหนุนร้านบ่าวน้อยกับสาวแหล่มาอุดหนุนลูกติ่งขอพระเจ้าอวยพรเอื้อยเพิ่นให้เพิ่นเจริญเจริญขึ้นเฮ็ดอิหยังก็
ร้อยสิบลูก ขอบใจเอ้ยจูลี่เด้อที่มาอุดหนุนอ่า
ที่เพิ่นช่วยเหลือคนเนาะ
โดย
คนทุกข์ยากคนด้อยโอกาสก็ขอพระเจ้าอวยพรเอื้อยจูลี่หลายๆที่มาอุดหนุนร้านน้อง ร้อยสิบลูกเลยเนาะ
แม่ร้อยสิบลูก
บ่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดพิเศษเพิ่นสิเฮ็ดงามๆให้เพิ่นว่ารอบนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็งานหลายอันนี้ก็บ่น้อยลัดคิวให้ลัดคิวเพราะว่าบ่น้อยอัน ติดอันงานเอาให้เลยลูกค้าอยู่ใจเกาะ
อยู่ทางเหนือ
อยู่ทางอยู่ทางเหนือพี่น้องเอ้ยว่าลูกติ่งช่วงนี้
พี่น้องเอ้ย <coughs> สุดประ
ลูกค้าสั่งหลายอะไร
สุดประเทศลาว อยู่ใกล้ๆกับปงซาลีพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แขวงหลวงน้ำท่า
ลูกค้า ลูกค้าก็ทยอยส่งสั่งลูกติ่งมาบ่มีเวลาไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ ลูกค้าก็โทรนำให้เฮิงปานใดสิได้เฮิงปานใดสิได้ โอ้ย
ต้องรอคิวเนาะ บางคนก็สั่งเฮาก็
แต่ว่าอั่นทางเอื้อยจูลี่เพิ่นสั่งมาเจ้าก็ เพิ่นสิเริ่มเฮ็ดให้อาทิตย์นี้แหละพี่น้องเอ้ย ติดตามไปนำกันว่าสิงามบ่ลูกติ่งเฮ็ดให้
เฮ็ดนี่แหละ สิ
ป้าแต๋ว
ไปส่งให้กับมือแล้วได้เนาะ
จะสิไปส่งกับมือเลยบ่
แม่สิไปส่งกับมือแล้วไปเบิ่งก่อนเพื่อนป้าแต๋ว ต้องไปแหละต้องไปเบิ่ง ไปฮอดเซโน่สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไปเลาะเซเว่นก่อนกับเสาแหล่มื้อนี้
ไปเลาะเซเว่นไปเลาะเซเว่นพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่ได้เข้าแต่หึงแหละเนาะ
เฮ้ยซื้อตัวใดเฮ้ย
มาเซเว่นก่อนอื่นต้อง เบิ่งอาหารหมาพี่น้องเอ้ย
ต้มหนึ่งพอบ่
ตัวใดให้มันกินน่ะ
ตัวนี้บ่เฮ้ยรสตับนี่ เอารสตับไว้เนาะ เราซื้อตัวนั้นคือว่ามันมีสองตัวเลย
สองโตบ่นี่บ่
มันบ่แซ่บมันบ่แม่นตับตัวนี้ตับ
เด้นี่
รสเนื้อ ตัวนี้เนาะ
อ้าตา เฮ้ย
เจ้าอยากหยัง
เจ้ากอกเป็นบ่เลย
เออเจ้าอยากหยัง เจ้าอยากตัวใด ฮะ
เบิ่งก่อนเด้อ บ่าวน้อยกอกบ่เป็น ต้องให้สะแหละ <laughs> เว้ามาแล้วอายเจ้าของ โอ้เป็นเนาะเนาะเจ้าเฮ็ดเนาะ <laughs> แม่นี่กาแฟบ่นี่ ลาเต้ อันหนึ่ง อัน อันหนึ่งจักพันเลยนี่
เท่าใดก็อย่านะ
ว่าเด้อห้าสิบ
เท่าใด
<coughs> ฮะ
แม่นตัวเด็กตอนนี้
บ่รีบ่เลอเด้
ก็ทางนี้เนาะ
ฮะ เอาโค้กเป๊ปซี่บ่สไปร์ แฟนต้า
ตัวนี้เนาะ เนาะ
อันนี้เป็นอะไรเฮ้ยนี่ อันชันหมักนาวนี่ เด้พี่น้องนี่
ใช้พามันบัดนี้
จังว่า <laughs> ผาบ่มีเนาะโอ้ย ข่อยอยากหัวเด้ <laughs> ไม่ใช่ละผามันนี่แหละข่อยนี่แหละข่อยจังบ่อยากซื้อจังวะ โอ้ย
หาปล่อย
อย่าแม่นทุกข์แม่นยากพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ข้าวเซเว่นนี่แหละข่อยจังบ่อยากซื้อจังวะ ใช่ละผาอันบาทนี่
แล้วก็
ฮะ
ไป อยู่มันขับเจ้า
โอ้ย แม่นบ่มานเด้บาทนี่ มันแม่นบ่เด้เนาะ
เจ้า
<laughs>
ค่ะตอนนี้ลูกค้าใส่จอก
ฮะ มีผาบ่เนี่ย
มันเป็นจอกใส่น้ำก้อนลูกค้าสิเอาจอกนี้เลย
อ่า
โดยเอาจอนี้ได้
ค่ะนอกจากนี้เลยได้ไหลจอกน้ำก้อน
โอ้ยมันข่อยอยากหัวเด้บาดนี่
เพิ่มเลย
โอ้ยเอออยากไป ไปกินเหล้าไปกินอยู่เซเว่นไป
นี่น่ะบ่เคยกินเนี่ยเนาะ อ่า
กินบ่ซาลาเปา เอ๊ะจะกรอบจริงๆค่ะอยู่ไทย
โอ้คือสิกินหรูแท้ ฮะ มีหยังแหละนี่ อันละจักพันแหละเนี่ย
เดี๋ยวหมดแล้ว สามสิบพันมันก็แซ่บเลย
ป้าสามสิบพันพุ่น ซื้อปลานิลเผานี่หลายโตเด้นี่
เดี๋ยวนี่ลองเบิ่งเนาะชิ้นหนึ่งเนาะ อันนี้ชิ้นหนึ่งละ
เลย
ไปไกล เออเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อยู่บนรถ
รายการสองแสนห้าสิบสี่ น้ำใส่ท้องอยู่
เรียบร้อย
ได้อาหารมาแต่มาเซโน ได้ อ่ะ
จบบาดนี้ อ่า
เพราะว่าค่อยเป็นเติมแก๊สมาแล้วพี่น้องเอ้ย ราคาสี่แสนเติมแก๊สนะป้า
แพงเนาะอยู่ลาวเนาะเติมแก๊สพี่น้องเอ้ย
ทั้งหนึ่งอ่ะสี่แสน
อัน ทาง ทางหนึ่งสิบห้ากิโลพี่น้องเอ้ยพี่น้องอ่า ฝั่งไทยเนี่ยเติมเท่าไรบ่น้อยก็อยากรู้อยู่
บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยอะราคาเท่าแต่ว่าฝั่งลาวนี่ สี่แสนมันกะ
สี่แสนตกเป็นเงินมันเท่าไหร่
มันกะห้าร้อยปลายบาทผู้ใด
ห้าร้อย
ห้าหกร้อยผู้ใดหกร้อยผู้ใด
ห้าร้อยประมาณหกหกร้อยบาทพี่น้องเอ้ยสิบห้าทางหนึ่งสิบห้ากิโลเนาะ
ประมาณหกร้อยบาทแหล้วเนาะ แพงเพราะว่า พอสิกลับมา พอสิกลับมาเฮ็ดกินถ่านคือเก่าบ่เนาะ
สงสัยข่อยสิได้ดังพื้นคือเก่าอยู่เด้อกว่าเนาะ
สิได้ดังคืนคือเก่า ก็สิก็สิอันดังอันเตาแก๊สน่ะ ลูกชายบัดไปเรียนมอพี่น้องเอ้ยไปเรียนอยู่คนละบ้านต้องตื่นแต่เช้า นึ่งข้าวแต่เช้า
ดังพื้นหรือยัง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้นะให้ลูกแต่เช้าเช้าก็บ่ทัน เพราะว่าลูกไปเข้าโรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เอาไปตื่นช่วยแน่เนาะ
แม่
ส่วนหลายก็หกโมงจึงได้ตื่นหกโมงไปหกโมงครึ่ง
สองผัวเมียนี่ตื่นสวยหั้นนะพี่น้อง
เฮ็ดเวียกบ่ได้เวียกเด็กเนาะ
ก็เลยบ่ทัน
นอนเพิ่นนอนเด็กได้พี่น้องเอ้ย สามประมาณสี่ห้าทุ่มบ่น้อยจึงได้นอน
เฮ็ดหยัง
บางทีก็ เฮ้อ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเวียกแหละ
เวียกหยังล่ะคือสี่ทุ่มห้าทุ่ม
เฮ้อ เว้ากับเมีย
โอ้ย บอกกับแม่เอา
โอ้ยก็เฮ็ดเวียกแหละเนาะพี่น้อง
บ่มีเวลาไปถ่ายคลิปและเฮ็ดลูกติ่งให้
เห็นลูก
ให้พี่น้องแล้วจะสิไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยก็สิไปช่วยเหลือหญิงใหม่
คัด คัดลูกติ่งเด้
ที่อยู่ในบ้านนะบ้านเขาน้อยเองนั่นแหละบ้านดงพุง ยังหลายคนยังบ่ได้เอามาม่าบ่ได้เอาไข่บ่ได้เอาข้าวไปให้เพิ่น
ขอเคลียร์งานลูกค้าก่อนเนาะ
อ่า ขอขอเคลียร์งานก่อนจะสิไปช่วยเหลือพี่น้องอีกพี่น้องเอ้ย เงินได้กำไรจุดนี้แหละมาเฮ็ดงานแล้วได้กำไรก็ซื้อมาม่าซื้อไข่มาให้พี่น้อง
สำกำลังเนาะ
สำกำลังเฮานะบักโมหลายอะไรบ้านเฮาเดี๋ยวนี้เนาะขายบักโม
เราเทิดกับบ่ได้ไปเยี่ยมเราแต่เหิงเลยเนาะเฮากันเนาะ
บ่มีเวลาเนาะ
บ่มีเวลาไปเลย บ่เทิด
งานหลายคือมีพี่น้อง ก็คอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ยว่าให้เอาอาเบยมาอยู่นำแบบงานที่บ่น้อยเฮ็ดนั่นเป็นงานเสียนลูกกงอะนะพี่น้องถ้าว่าบ่ชำนาญอะไรนี่ มันสามารถเฮ็ดให้ตาแตกแล้วก็
มือขาด
มือขาดได้พี่น้องเอ้ยมันอันตรายหั้นนะ ต้องเชี่ยวชาญ ตอนตอนน้อยเฮ็ดใหม่ๆเจ้าเฮ็ดจักปีละสิบ
โอ้โห
สิบเอ็ด สิบสองปีสิบสองปีเนาะ
สิบสองปีแต่
สิบสองปีแล้วบ่น้อยเฮ็ดลูกติ่งนะ
แต่สองพันสิบสี่บ่น้อยเฮ็ดอยู่กับ
ไปไปรับจ้างเขาเจ้านะ เบิ่งแน่คิ้วนี่มีแต่บ่อนแตกเลือด สะบ่ได้เว้าตะกี้นะเพื่อสิเพื่อสิเป็นลูกติ่งนะ
บ่น้อยเซียนลูกติ่งอยู่นะพี่น้องปั้นนี่แหละ
ตาแตก
ปั้นแล้วไม้นะมันฮะถือกับโตตาบ่น้อยเลือดอาบเลย เสาแหล่จนว่าตกใจบ่จักนาเหตุคิดว่าตาบ่น้อยนี่แตกแล้วได้
คิดว่าตาแตกแล้วเลือดอ่าไหลสดๆลงมาโอ้ย
อันตรายเด้พี่น้องไอ้งานอันนี้งาน
อันตรายพี่น้อง
งานไม้นี่อันตรายกับอันกับโต๊ะผ้านี่แหละอันตรายถ้าว่า ถ้าว่า เผลอถือว่าคิดไปแนวอื่นในมือเขาก็ ถือไปเรื่อยเดี๋ยวตัดขาดเลยได้พี่น้องเอ้ยหลายคนละมือขาดบางคนก็นิ้วกุด
แม่นล่ะ
ไป
ถ่านก็ถ่านก็มีอยู่เฮ็ดแต่ว่า
นี่แหละ
บ่อยากให้น้องเฮ็ดแบบมันอันตรายนะพี่น้องคันเฮ็ดแต่ถ่านแต่ถ่านแต่ถ่านน่ะ
ปอดเลยเนาะ
ขนาด แม่นขนาดซะเลยเฮ็ด สามมื้อลูกมาช่วยหน้าแล้วยังยังอยู่ออกนะมาในดังในตานี่พี่น้องเอ้ยความอันตราย เฮ็ดพอได้ดังซื่อๆในเรือน
เฮ็ดเป็นอาชีพบ่ได้ขาดนี่มัน
อันตรายแบบปอดเฮามันจะมีปัญหาเนาะ
เอฟ ซี ก็เม่นอยู่ว่า อยากให้ไปเยี่ยมสบายหน่อยเด้อเพิ่นว่า
บ่อยากไปดุหลายพี่น้องเอ้ยไปหาน้องดูว่า น้องอยากออกมา
จมยังออกแล้วเนาะผมไปแล้วเนาะ
อืมปะปัญหาไผตนปะให้น้องแบบว่า ให้เจอความลำบากแน่นะแบบ
แม่นแม่น
อยู่นะหาก็อาจอาจสิกินก็บ่อิ่มก็ยาแบบนี้ให้น้องมีความอดทนให้น้องเรียนรู้ไป เพื่อออกมาน้องจะสิ
เป็นคนใหม่เนาะ
บ่อยาก เออจะสิบ่อยากเฮ็ดคือเก่าหั้นนะจะสิเปลี่ยนใหม่ คนเราถ้าเกิดว่าอยู่ อยู่สะดวกสบายออกมามันก็บ่ บ่หลาบบ่จื้อพี่น้องเอ้ย
ว่าง่ายๆซะเนาะ
อืมบ่หลาบได้เพราะว่าเข้าไปมันก็บ่ได้ทุกข์นะแบบประมาณนี้ฉะนั้น
บ่จื้อ แม่นนะ
อีก
เดือนหกก็ได้ออกแล้วนี่
อีก อีกเฮิงๆหัดจันไปเยี่ยมเราเนาะ
เราอยู่ได้หกเดือนหนึ่งได้
ฮะ
เราอยู่ได้หกเดือนได้สบาย
ได้หกเดือนแล้วก็ แล้วก็ไป
พอดี
ฮะ
พอดีลงหน้าได้เราสิได้ออกมาเนี่ย
ปา
ปัญหาออกมาหนึ่งคิดอุกอยู่ได้พี่น้องเลย อุกอุกน้ำบ่เถอะนั่นแหละเราสิหักษาเราได้อยู่บ่เนาะ ตัวนี้ฮะ
อีหยังเฮยเหียนี่
ขี่งัว
โอ้ยคอยเกี่ยวกระเป๋าเงินเขาเจ้ากำลังสิลงไปเก็บ
เกิดว่าเราเฮ็ดอีกนี่ครับ จักทีได้ไดเนาะ นักกว่าเก่าแล้วบัด
ไป ไปเบิ่งไม้อะไรบ่เฮ้ย
บ่ได้ไปเบิ่ง
เอาคลิปนี้ก็ จบก่อนพี่น้องเอ้ย พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่ง